วันนี้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะครู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ครูขอบคุณนะคะอย่าโกรธหนูนะ
ค่ะ
กูเป็นอย่าโกรธหนูนะ
รักไงรักไง
นี่คือเป็นการลงโทษส่วนหนึ่ง
รักไงรัก โอ๊ยอะไรมาชน ตอนนี้น่ากลัวมาก
โทษ โดนสั่นไม้ เท้า เฮ้ย
3-1
เอาเริ่มเหวี่ยง
เหวี่ยงเหวี่ยง
โทษโทษ เฮ้ยติดอีกแล้ว
3-2จ้ะ3-2 3-3เอ้ย3 เท่าเออถูกแล้ว เฮ้ยใคร3ใคร2วะ ต้องเป็น4-2ดิ
ข
อโทษค่ะเดี๋ยว โอ้โห
1-0นั่นแหละ1 เท่าแล้วล่ะ
โอ้ย2-1
ประมาณ
อะไรนะใครละหมาด
ประมาณ3
อ๋อเหรอ ปวดอะไรแล้วไม่มีแรงเงี้ยวเอ้ย
ครับแค้นแล้วนะ
ถ้าสวยอย่างเดียวอย่างอื่นห่วยแตก ดังแงก ขนาดดังแงก น้ำมืดอะ เสียงหายใจฟืดฟาดมาก เย้
ลูกมันเยอะอยู่ไหม
เฮ้ยขออยู่ฝั่งนี้บ้างสิถ้าฝั่งนี้ไม่ดีแสดงว่า เขาฝั่ง
เคยเล่นกระบี่กระบองวะ
ตึง
ย่อชิดย่อ อะไรสักอย่าง
โอเคด้วย
ใช่ใช่
โลน่ะ
แม่ก็แม่
เย้
1-0
เล่นไหม โอ้ยเหนื่อยเว้ย
บอกทำไมพวกฉันอยู่มา2 เดือนอ่ะ2-0
2-0
อยู่
ฮะ เจ๊อีก
นอน ใช่
อืม
พวกน้องบอก
ให้เรียกเปล่า
อยู่กันมา2 เดือนไม่เคยได้ 3-0
ฮะ
3-0
ออก
นุก
โอ้โหสีชมพูอะไร3-0 ออกไปแล้ว
อ้าว เหรอ ไปเรียกให้ไหม ฮะ เล่นด้วย
อุ้ยโทษ
ไอโฟนเหรอลูก
ยังมาอยู่ใช่ไหมครับ
เท่าไหร่ละ
เย้
เขาขอโทษ
อุ้ยโทษ2-0ปวดแล้วเนี่ย อ่ะเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้อ่ะ อ้าวไม่ได้2-0
เอาทำอะไรอ่ะ
อ่ะเล่นไปเรื่อยๆแต่บีไม่อยู่ อุ้ยโทษ
อะไร
2-0 2-0
ศูนย์ใครสองใครศูนย์
พิกิต2โอ้ย
ออก
อุ้ยเจนี่ใส่ชุดชมพูน่ารักจังเลย อ้าว
ฮะ
โดดข้ามต้นไม้เลยเหรอ
ฮะ ไม่รู้ไม่เข้าใจ
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
1-0
ไป
อย่าขู่ดิ
เฮ้ยเสียว
เย้2-0
มันเสียวมากเลย
เดี๋ยว ไม่นับก็ได้
กิดตีขึ้นไปถึงไม้แล้วหักลงมา
ไม่เป็นไร 2-0ก็ได้
ถ้าขึ้นไปข้างบนเราเอาบันไดที่ไหนวิ่งเก็บ
2-1เอ้ยยังอยู่
ขาหมู ไม่ใช่ขาหมู
2-1อุ้ยเอาโดนด้วย3-1
3-1
ตึง
เราไปอาบน้ำกันเถอะปะ
ไปไหน
อาบน้ำ
อาบน้ำไปไหนวะ
ยกกันหน้าเลย
อะไรมันมาอย่างนี้
ไม่ต้องเลย
ก็มีกระบอง
3-2
รอด้วยดิ เฮ้ยรอดิเอาเฮ้ย
4-2
เดี๋ยวพรุ่งนี้ปวดแขนกันแบบว่า
นอนลา
4-2
4-3
4-2ครับดี
ขอโทษ
ไป
4 เท่า
ดีแล้ว ฝากแพ้แล้ว
เอาไว้หรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออเอ้า
ยัง
อ๋อ
4 เท่า 4เท่า
ให้มันสี่เท่าก่อน
4-3เอา 4 เท่า
จะดิวส์ได้ไหม ตึง นั่นคือเสียงอะไร
ที่นี่เท
พระดอนศรีชาพันธ์ ลูกเสิร์ฟเอส
น่ากลัว เอาไป
เราตีแบ็คแฮนด์ไม่ค่อยเป็นอ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิโฟร์แฮนด์ป่ะไอ
แบ็คแฮนด์
แบ็คแฮนด์อ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
ใส่หน้าอย่างโอ้โหเก่งเออดูนี่เอ้ย
1-0
ตบ โหยังได้อยู่
1 เท่า
เฮ้ย
2-1
โอ้โทษเท่าไหร่นะ
ไม่เป็นไร
3-1